ในขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาขัดตกแต่งรายละเอียดด้วยกระดาษทรายก่อนที่เราจะลงน้ำมันครับ แล้วก็ปิดงานด้วยการทาน้ำมันมะพร้าวครับแหมสีของไม้บวกกับลวดลายของด้ามเนี่ยมันออกมาสวยงามจริงๆครับแต่เห็นแบบนี้เนี่ยผ่านไป 2-3 วันสีของไม้จะเข้มมากกว่านี้อีกครับ และเมื่อไม้สีเข้มขึ้นนะครับก็จะได้ด้ามค้อนที่มีความสวยและดูดุดันแบบนี้เลยครับ เรามาลองใช้งานกันหน่อยบอกเลยนะครับว่ามันดุดันสมชื่อมันจริงๆการตอกแต่ละครั้งนะครับมันทั้งหนักทั้งแน่นคุณพ่อของผมบอกว่ามันหนักเกินไปที่จะใช้งานนะครับที่จริงค้อนตัวนี้มันเหมาะสำหรับการทำลายหรือถอนโครงสร้างแต่ถ้าจะให้เราไปใช้งานอย่างนั้นเราก็กลัวมันจะเป็นรอยครับผมลองชั่งน้ำหนักหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับได้ออกมาเนี่ยประมาณ 1.2 กิโลเลยแค่ถืออย่างเดียวเนี่ยก็จะไม่ไหวแล้วถ้าเราใช้งานค้อนตัวนี้ทุกวันเนี่ยไม่ต้องเข้าฟิตเนสกันเลยครับได้กล้ามขึ้นมาแน่นอนและเมื่อผมเอาค้อนเซาะร่องด้ามแรกมารวมกับตัวนี้โอ้โหมันสวยดุดันกินกันไม่ลงจริงๆครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากติดตามผลงานใหม่ๆของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ